สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการกักเก็บน้ำช่วงหน้าฝน ว่าเราสิปรับระดับน้ำต่ำสูงจั่งใดนี่ เราเฮ็ดคูขันน้ำไว้จั่งซี้ครับ เพื่อรองรับน้ำฝน หลังจากฝนตกเราค่อยสิไปเปิดกระสอบ ตรงที่มีน้ำออกเด้อพี่น้อง คันเราเอาน้ำฝนลงโดยตรงกันแท้ขาดครับจั่งใดก็ขาด น้ำแห้งครับ นี่ หลังฝนตกเสร็จ เราก็สิมาเปิดกระสอบออกพี่น้อง ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ น้ำจากจุดนี้เนี่ย ประมาณร้อยกว่าไร่ ด้านบนเครื่องครับ เครื่องไปอีกร้อยกว่าไร่ ทางเครื่องก็อีกเกือบสามสิบสี่สิบไร่ครับ น้ำจำนวนมากไหลมา เราบ่สามารถที่สิเอาลงนาโดยตรงครับ คันแท้ขาดเลยครับ คันเอาลงนี่ เราจำเป็นต้องทำคันแท้กันเอาจักหน่อย เก็บน้ำ หลังจากฝนตกเสร็จ เราค่อยมาเปิดครับ เปิดกระสอบออกปุ๊บ นี่ ไหลมา ลงไปหน้าเขาเราเนาะ อีกวิธีการแก้ปัญหาคันแท้ขาดเลยครับ นี่ ผมได้จับระดับ วางต้นปีเนาะ ไถนา เกตกันแท้บักใหญ่ไว้กันน้ำได้พี่น้อง นี่ หลังจาก <coughs> น้ำให้นี่เต็มแล้วครับพี่น้องนี่ เขาจะมีเช็คว่าวตัวนี้ ไหลดิดดิดดิดเมื่อครู่นี่ นี่แหละครับ เทคนิคการเฮ็ดนาผม จากประสบการณ์หน้าขาดดู เจ๋งครับ เมียเขาไม่ได้ครับ นี่ น้ำ เขาต้องจับระดับมุมใดมุมหนึ่งของหน้าได้พี่น้อง อย่างผมนี่ ผมสิมาจับระดับมุมนี้ นี่ กันแท่หน้า ความสูงตัวนี้กันแท่ใหญ่เลยพี่น้อง จากตะกี้มันหน่อยนี่ กันแท่ใหญ่ไว้ ตะกี้มันขาดตัวนี้ ขาด แก้ไขโดยการเพิ่มกันแท่ขั้นหน้าขึ้นมาอีก เกือบเมตรหนึ่ง แล้วก็จุดนี้ นี่ครับ ผมจับระดับน้ำตัวนี้ มุมนี้เลยครับนี่ มุมของตัวนี้ ให้มันขึ้นมาฮอดที่นี่ น้ำสิไปสุดมุม แก่มุมทางพุ่นทีนึงครับ ถ้ามันล้นนี้ มันก็สิไปล้นหมองที่เราเห็นเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง ปึ๊บ อ่า การล้นของน้ำ น้ำจากที่ต่ำดันมาที่สูงเนี่ยนี่ ค่อยๆดัน ดันขึ้นมา จากต่ำมาสูง นี่ ไหลบ่ครับ น้ำจากที่ต่ำดันขึ้นที่สูง ย้อนแย้งเด้พี่น้อง บ่มีดอกตี เดี๋ยวเจอดราม่านี่เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งเรานี่ จากต่ำๆนั่นน่ะ มันสิดันขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ เป็นไง เขาต้องเฮ็ดสวนทางกับโลกที่เขาเฮ็ดครับ <laughs> เขาค่อยเรียกสิ่ง คิดค้นของเจ้าของเองสูตรเจ้าของนี่ นำน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูง แต่กันแท้กัน กันแท้ต้องใหญ่เด้ หันกันแท้เจ้าว่าใหญ่ขาดเด้ครับขาดขาด นี่ ครับเห็นปะ ไอ้ต่ำเลยนี่ ข้างบนสูง แต่ว่าเอาน้ำจากที่ต่ำดันขึ้นไปที่สูง ลงมาให้ให้ให้นี่ครับ นี่ ดันได้เฮ็ดได้ แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดมุมนี้ให้มันสูงไว้มันสิดันขึ้นไปเอง นี่อีกวิธีหนึ่ง อ่ากันแทบว่าขาด เห็นปะ อ๋อคือบ่เฮ็ดกันแท้ให้มันสูงซ้ำกัน เห็นซุ่มมาโกมางามเนาะเฮ็ดสูงขนาดมันใหญ่ไปฝังทั่วขาดครับพี่น้องขาด แต่ขนาดเฮ็ดระดับน้ำล้นนี่ ไหลลงไป ที่ตกแห้งตกฟ้าหัวไปไหนก็กระล้นบ่มีขาดครับแบบนี้ เทคนิคง่ายๆครับนี่ กันแท้สูงแล้วมันต่ำ แต่บ่มันเสมอกับพื้นเด้ ลงไปพื้นอีกสามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัดนี่ กักเก็บน้ำเสร็จ ถ้าเกิดสามสิบเซนน้ำมันสิไหลออกเอง คุณลงไปให้หน้าให้นั่นเนี่ย ได้ประโยชน์อีกแล้ว อันนี้ก็น้ำสูงลงต่ำเนาะ ลองหันน้ำต่ำลงสูง ฟังแล้วงง <laughs> เจอดราม่าปะเนาะ มันแล้วแต่พื้นที่หน้าเด้ออย่าฝุ่มดราม่ากัน ว่าเอ้า มันมีอยู่ดีเอาน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้ แต่ท่านต้องดันกันแท้ให้มันสูงจับระดับน้ำเด้ เกรดหน้าผมเกรดให้เบิ่งแล้ว โอ้ยเสียดายตอนเกรดบ่ได้บอกบอกวิธีเฮ็ด บีกายกันแท้ขาดไงเมีย เกือบสามสี่เมตรปั่นอยู่สามมือโอ้ย เปลี่ยนสูตรเลย ทำระระดับต่างกันให้น้ำมันล้นครับเนี่ย ได้ออกแบบโดยวิศวะบ้านนอกเนาะ เป็นไดมุเจ้า เออบ่มีขาดยามขึ้นกันนอนสบาย นอนเลยนอนรับสบายใจ แต่ก็ออกมาเบิ่งก็ได้หลังจากฝนตกเนาะ ออกมาช่วงฝนตกก็อันตรายนี่เห็นบ่ มันก็บ่ว่าที่ต่ำลงที่สูงเนาะมันที่เสมอกัน แต่กันแท้ต้องใหญ่เด้ มุมมุมใดมุมนี่ กันแท้มุมนี่สูงสูงแล้วไปต่ำ ต่ำเด้นี่ เห็นบ่ เป็นไดเขางามบ่พี่น้อง เอ่อเทคนิคการเฮ็ดนานี่มันมีเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดจังไดก็ได้มันก็แม่นอยู่เฮ็ดจังไดก็ได้ แต่มันบ่ได้ผลผลิต บ่แม่นว่าแล้วแล้วเลย อันนี้บ่ได้ใส่สารเคมีนี่พี่น้อง เอาอินทรีย์ธรรมชาติเฮา ใส่สิ่งที่มี ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายใส่ลงไปครับ นี่ครับกำลังเจอน้ำนี่ แล้วก็กันกันแท้ท่านต้องเฮ็ดให้มันสะอาดเด้ตัดหญ้านี่ คันเจอหูหนูนี่ครับงานเขาหัว รับรองบันเทิงเนี่ย เดี๋ยวชมหน้าครับโอ้ สายไง นี่ เห็นบ่ น้ำมีสุขให้มีเสมอ ย้อนหยังตีย้อนเขาปรับระระดับให้มันพอกัน เราเฮ็ดให้มันต่ำลงได้นี่ต่ำลงไป ให้น้ำล้น ครับนี่ โอ้ เบิ่งแล้วก็งงเนาะ ต้องมาเห็นภาพจริง เฮ็ดจังไดเอาน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่ที่สูง มันมีหลักการมันอยู่เฮ็ดมุมใดมุมหนึ่งให้มันสูง จากต่ำนั่นให้มันสูงไว้น้ำไป แต่ระดับที่มันต้องการให้มันล้นน่ะมันก็สิล้นออกของมันเองนี่เห็นปะสูงเนี่ยนี่ ขึ้นขึ้นหม้อเลยนี่ สูงปะ นี่เห็นให้เบิ่งแล้วครับนี่ แต่ ข้อเสียก็คือพยายามย่างเด้อพี่น้องนี่เหยียบเบิ่ง เหยียบเหยียบ มองได้มันลุบๆบ่มๆนั่น ท่านต้องแก้ไข อ่า แก้ไข ย่างเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันหนักเด้ คันแท้มันหนัก เราต้องเช็ค เพราะมันมีโอกาสที่สิขาดได้นะข้อเสียมัน ข้อดีมันก็คือว่าละ นี่ เช็ควาล์วมีท่อด้วยนะครับเปิดท่อตรงนี้ หันมันฝนตกแห้งอีหลีนี่เห็นปะล่มแล้วนี่ เราก็ต้องรออีกมือสองมือมาเช็คอีกเทีนึง รับรองว่าไม่ขาดหายห่วงสบายวิธีนี้ครับ ตะกี้ขาด ขาดแล้วนี่ระนาดเมีย จนไม่อยากปั่นพุ่นนะพี่น้อง เออ พี่น้องก็ลองไปปรับเลยครับ แต่สำหรับผู้ที่เฮ็ดอยู่หรือรู้แล้วก็ขออภัยนะครับ อ่าผมก็เพิ่งมาเฮ็ดใหม่ก็ศึกษาจาก YouTube แน่ จากอาจารย์ทาง Google แน่นะครับศึกษาเขาเฮ็ด ระดับน้ำจังไดเฮ็ดแบบใด ซึ่งบ่ได้เน้นหลักวิชาการหรอกเฮาก็ ปรับตามรูปแบบลักษณะ ภูมิศาสตร์ของพื้นที่เฮาอ่ะเห็นบ่ อันนี้หน้าคันบันไดได้พี่น้อง คันบันไดสูงลงมาต่ำ แต่ผมใส่หลักการ น้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงนี่ เพื่อสิดันน้ำจากตัวนี้ ขึ้นมาข้างเทิง นี่แหละ เป็นไงพี่น้อง ธรรมดามันต้องไหลอยู่ มุมนั้นนะครับนะมุมเขางามมีมีหลักอะ ไหลลงไปทางพุ่นเนาะ แต่อันนี้ให้มันไหลขึ้นข้างเทิง <laughs> เพื่อจิสิให้แม่ เอ่อให้หน้าให้นี่เนาะครับนี่ ก็ถ้ามีประโยชน์พี่น้องก็แชร์